ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เล็กพามาดูอะไรค่ะนะคะ เล็กจะกล้าปล่อยกระต่ายได้ยังไงคะเนี่ยกระต่ายเล็กอยู่ตรงนี้ยังไงเนี่ย นะคะ ดูสิคะตัวอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะเขามานอนนะคะ โอ้ยเนาะ เล็กจะกล้าปล่อยกระต่ายได้ยังไงเนี่ย มานอนเฝ้ากระต่ายหรือมานอนอาบแดด ชอบจังเลยนะคะ ชอบสัตว์ทุกชนิดนะคะ แต่ว่าพอดีเรามี กระต่ายเนาะเราก็ต้องเป็นห่วงกระต่ายเราเนาะ ไปแล้วมาเห็นเล็กถ่ายวีโอนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ ตอนนี้ สัตว์ป่ามาอยู่ในบ้านคนนะคะ <laughs> สุนัขจิ้งจอกนะคะ วันนี้ <laughs> นอนไปแล้วค่ะ มองหน้าอีก เอ๊ ไม่กงไม่กลัวอะไรเล็กเลย เนี่ย เสร็จแล้วเราจะกล้าปล่อยได้ไงเนี่ย ลูกกระต่ายเราเนี่ย เนาะบุญเนาะลูก เนี่ยค่ะ เอ้ยไปแล้วค่ะนะคะ โอเคค่ะ เล็กก็มีแค่นี้นะคะ พามาดูดอกกุหลาบ <laughs> สวยใช่ไหมคะเนี่ย หอมด้วยนะคะ โอเคค่ะพี่วินเพื่อนทุกคนนะคะแค่นี้นะคะ เล็กก็พามาดูอะไรนะ มา สุนัขจิ้งจอกเฉยๆค่ะนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า